พูดดีแต่ไม่ได้ทำดีเหมือนที่พูด ย่อมไร้ผล เหมือนดอกไม้สวย แต่ไร้กลิ่น กลิ่นหอมทุกชนิดทวนลมไม่ได้ แต่กลิ่นคือเกียรติยศชื่อเสียงของคน ทวนลมได้ คนโง่และเข้าใจว่าตนโง่ ยังพอเป็นบัณฑิตกับเขาได้บ้าง ส่วนคนโง่ ที่สำคัญตนว่าเป็นคนฉลาด ย่อมโง่ตลอดกาล คนโง่อยู่ใกล้บัณฑิตตลอดชีวิต หาได้รสธรรมจากบัณฑิตไม่ เหมือนทัพพีไม่รู้รสแกง วิญญูชนเข้าใกล้บัณฑิตแม้เพียงครู่เดียว ย่อมได้รับรสธรรมฉับพลัน เหมือนลิ้นที่รู้รสแกง คนพาล มีปัญญาทราม ทำตนให้เป็นดังศัตรูของตนอยู่เสมอ เที่ยวสร้างกรรมชั่วต่างๆอันเป็นเหตุนำมาซึ่งความเดือดร้อน คนใดมีปัญญา เห็นผู้ว่ากล่าวตักเตือน เป็นเหมือนผู้บอกขุมทรัพย์ พึงคบหาผู้นั้น เพราะมีแต่คุณ ไม่มีโทษ ชาวนาย่อมไขน้ำเข้านา ช่างไม้ย่อมใส่ไม้ ช่างศร ย่อมดัดศร บัณฑิตทั้งหลายย่อมฝึกตน การแสดงอาการขึ้นลงเพราะสุขและทุกข์ของบัณฑิต ย่อมไม่มี ถ้าจำเป็นต้องทำความชั่ว ก็จงอย่าทำความชั่วนั้นบ่อยๆ เพราะการสั่งสมความชั่ว เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ การนอนตื่นสายหนึ่ง การเกียจคร้านหนึ่ง เป็นคนมุทะลุหนึ่ง นอนขี้เซาหนึ่ง เดินทางคนเดียวหนึ่ง การเป็นชู้กับภรรยาของผู้อื่นหนึ่ง เป็นเหตุแห่งความเสื่อม ถ้าเห็นว่าสิ่งใดดี ก็จงทำสิ่งนั้นบ่อยๆ ทำใจให้พอใจในความดีนั้น เพราะการสั่งสมความดี ทำให้เกิดสุข คนชั่ว ย่อมเห็นกรรมชั่ว ว่าดีตลอดเวลา ที่กรรมชั่วยังไม่ให้ผล เมื่อใดกรรมชั่วให้ผล ย่อมเห็นกรรมชั่ว ว่าเป็นความชั่ว ไม่ควรดูหมิ่นความชั่ว ว่าเป็นของเล็กน้อย เพราะทำบ่อยๆ ก็กลายเป็นบุคคลที่เต็มไปด้วยบาป เหมือนหม้อน้ำยังเต็มด้วยน้ำที่ตกลงมาทีละหยด จากส่วนหนึ่งของ หนังสือ สดชื่น กับชีวิต โดย ดร.สุขพัฒน์ทองเพ็ง ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนจงประสบแต่ความสุขกายสบายใจ บุญรักษา ธรรมรักษา วาสนาดี ทุกท่านทุกคน เจริญธรรม
南无汉来甘那波来呀耶，南无阿利耶波卢揭帝，苏本来耶菩提萨埵婆耶摩诃萨埵婆耶摩诃迦卢尼迦耶安萨本来发黑苏达那丹舍南无悉揭利多伊蒙阿列婆卢。